สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาไทยค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะโรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูอุทิศสิทธิศาสตร์นะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของสระอนะคะนักเรียนสระอเป็นสระเสียงยาวนะคะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะนักเรียน คำหนึ่งคำนะคะนักเรียนประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น สระ พยัญชนะตัวสะกดและวรรณยุกต์นะคะนักเรียน เราไปฝึกอ่านคำที่ออกเสียงด้วยสระอกันนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระอนะคะ คำหนึ่งคำประกอบไปด้วยพยัญชนะต้นสระตัวสะกดนะคะนักเรียนกอด กอด สอน สอน สอง สอง นอน นอน กอรกรนักเรียนสังเกตนะคะ คำนี้เป็นคำสระอที่สะกดด้วยพยัญชนะรอนะคะ คำสระอถ้ามีพยัญชนะรอเป็นตัวสะกดนะคะสระอจะหายไปนะคะเรียกว่าสระอลดรูปนะคะนักเรียน ดูคำต่อไปนะคะ ออรออนสระอลดรูปคำ ต่อไปค่ะ จอรอ จรค่ะ คำต่อไปนะคะชอนชอนไม้โทช้อน คำต่อไปค่ะ ซอมซอมไม้เอกซ่อม ค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะการฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอ คุณครูก็ขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ